สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers ที่เรารักอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เกมได้แจกมาตั้ง 15 ใบเลยแหละทุกคนนะน่าจะเป็นกิจกรรมแชร์รวมอันนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะรับตั๋วตรงนี้เราไปเปิดกันนะครับคือวันนี้ผมจะมาลากคู่เทพไงครับทุกคนนี่ผมจะมาเอา Engine เว้ยทุกคนผมยังไม่มีนะเอ็นขาดในดีนี้นะครับเดี๋ยวผมมาล่าเอ็นขาดกันดีกว่านะครับทุกคนคือตั๋ว15 ใบนี้ผมก็เห็นบางคนได้ไม่ได้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือผมนะครับที่ไม่ได้นะเป็น ID รองของผมครับไม่ได้15 ใบนะครับผมก็งงมากแต่ว่าไปดูในกลุ่มแล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นที่ ID ไม่ใช่ ID เซิร์ฟไทยเลยไม่ได้นะผมก็ง่อยไปนะว่าก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ID รองผมก็ได้มาเป็นคู่เทพอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เรามาเปิด ID หลักกันนะครับผมต้องการเอ็นขาดเท่านั้นตัวที่ผมต้องการเฮ้ยเอามาจริงว่ะโอเคเกินเกมโอ้โหเกมมันรักผมว่ะช่วงนี้มันรักอะไรตอนนี้นะครับผมไม่ได้รักเกมแล้ว <laughs> เกมรักผมเหรอผมไม่ได้รักเกมแล้วนะตอนนี้นะส่งมาเหรอเอ็นขาดก็ดีนะครับที่ส่งมาน่าจะแบบเอาใจผมให้ผมกลับมาเล่นนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น LINE Rangers ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวก็จะเล่นสักหน่อยนะครับในเมื่อเกมส่งมาแล้วผมก็จะปั้น Engine ตัวนี้ไปลุย PP กันดีกว่านะครับไปอีก5การ์ดดีกว่านะเผื่อได้เบิ้ลไม้ตัวหนึ่งก็เป็นพรหนึ่งเงี้ยตึงๆไป มาทุกคน15ใบที่เกมเสกให้นะ 15 ใบที่เกมเสกให้โอ้โหเพื่อนๆได้ตัวอะไรกันบ้างเนี่ยครับนะใครได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมอยากรู้ว่าคุณได้ตัวอะไรนะผมก็ได้เอ็นขาดมา1ตัวก็ถือว่าดี โอเคเราจะล็อกไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อลงขายในอนาคตก็เสียดายแย่เลยนะครับคือก่อนหน้านี้นะผมเปิดไปก่อนแล้วนะผมจะเอา Engine แทนเอลซ่าก่อนนะครับนี่นะครับทุกคนก่อนหน้านี้ผมได้เปิดลูโดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือ5การ์ดเองนะผม login เข้ามาน่าจะเป็นกิจกรรมที่มันแจก login นั่นแหละได้5ใบนะผมก็เข้ามาแล้วก็เปิดแตกเลยสุดยอดเลยนะครับผมก็จะเอาแทนน้องคางงูแล้วตัวนี้ไปนะครับคางงูงะ คางงูงะเราออกไปผมก็จะปั้นลูโดขึ้นมาเลยนะเพราะว่าตัวนี้ยังเป็นร่างธรรมดาอยู่นะผมอาจจะตัดสินใจปั้นเป็นร่าง Ultra Max ก่อนเอ็นขาดก็ได้นะเพราะว่าผมชอบลูโดมากเลยนะผมได้ดูโอ้โหสนุกจริงนะครับเรื่องนี้ ปั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราทำลูโดเสร็จกันเลยดีกว่านะครับไป let's go โอเคนะครับตอนนี้ลูโดของเราก็เป็นทางด้าน100 240ดีครับ140อะไรนะครับ240เป็นที่เรียบร้อยนะโอ้ยเกือบอาทุ่มคิดว่าสลับลักไฮเปอร์อย่านะเพื่อนโอ้โห ไอ้นี่แบบจะทำให้ผมพลาดหลายครั้งนะ <laughs> เดี๋ยวติดเกียร์ให้ลูโดดีกว่านะครับชิ้นแรกก็นี่เลยชิ้นที่2มาชิ้นที่3ตามมาเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เกียร์ที่ผมใส่ให้ลูโดของเรา ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะพอไปวัดไปวาได้นะครับถูๆไถๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาลูโดตัวนี้นะครับหรือว่าลูโบนั่นเองนะครับไปตะลุย PP ดีกว่านะครับคือผมจะใช้แค่ทีม B อะครับ ทีม B ทีมนี้แหละลุยเมี่ยงเลยโอเคทีมแรกที่เราเจอนะครับก็ไม่ตึงเท่าไหร่ดูลีกผมดิ กูไม่ได้เล่นด่านอะไรแบบโอ้โหดูลิงแบบนี้โอ้โหลิงเงินยังตึงอะครับเงินนี้ผมชนะสกวแน่นอนนะครับโอเคผมใช้แค่ทีมบีลุยครับลูโดของเรากับเอ็นคาร์ดครับเฮ้ย เอ็นคาร์ดมันเล่มันเยอะจังวะ ก็ไม่ค่อยเยอะอุ้ย900เลยเหรอผมไม่ได้ใส่เกียร์หรือเปล่าน่าจะไม่ได้ใส่อะไรมาเลยน่าจะเป็นเวล1ด้วยนะครับอุ้ยเดี๋ยวจบเกมนี้เราไปใส่เกียร์มันดีกว่านะครับ ขนาดไม่ใส่เกียร์นี่อุปกรณ์แรกยัง900นะครับน้อยกว่าบางตัวด้วยซ้ำนะครับน้อยกว่าไอ้พวกบราวโง่ๆจังหลาย โอเค ยังไงครับทีมนี้มาดีก็มาดีเห็นไหมเห็นไหมลูโดกับเอ็นขาดผมนะลูโดลูโดลูโดเอามันหยัดหยัดดับหยับป้อมมันนี่แบบนั้นแหละโอ้โหดูดีครับไม่เห็นอะไรเลยครับนอกจากเท้าช้างนะครับ <laughs> ลูโดผมก็เก็บชัยชนะไปได้1เกมนะครับเพราะยังตึงกว่าลูโดโอ้โหอันตาไปตัวโคตรไวนะครับโอเคขออนุญาตไปเปลี่ยนเกียร์ให้ไอ้เจ้า เอ็นขาดกวนครับเพราะมันยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับไปเดี๋ยวมันน้อยใจเอานะครับไปนะครับ3ชิ้นประมาณนี้น่าจะอยู่รอดปลอดภัยได้นะโอเคนะครับทีมนี้ใครวะไม่รู้ครับ <laughs> เลเวล57นะครับขอตอบเลยละกันนะครับเดี๋ยวโดนเลยดูโดกับเอ็นขาดผมนะครับเวล1ว่ะเอ็นขาดผมเนี่ย <laughs> เอ็นขาดเวล1นะครับเลข600จังหวะนี้นะครับปล่อยช้าหน่อยนะครับ <laughs> ทำใจนะมาเลยครับจังหวะนี้ไหวเป้าไหวเป้าเพื่อนเห็นไหมลูโบผมจัดไปดิลูโบเฮ้ยยังตึงว่ะทุกคน ผมว่ามีใครเห็นคลิปนี้อาจจะไปล่ามัน <laughs> มันเก่งขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ได้เล่นนานนะไม่ได้ติดตามข่าวสารของเกมเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไปเล่นเกมอื่นไม่ค่อยได้เล่น LINE Rangers นะครับลีกข้อตกต่ำมากนะครับก็พยายามดันขึ้นมาอยู่นะครับปล่อยให้บอทเล่นไปนะคือก็ไม่มีใครมาตีผม มาตีผมให้มันแพ้หน่อยผมจะได้แต้มขึ้นมาแล้วก็มารับรูบี้ฟรีๆแบบเสือนอนกินอย่างเงี้ยนอนกินหลีกเงินละสิ โอเคหลีกเงินเราตึงที่สุดนะครับตอนนี้ มาดิจะแพ้ไปได้เพื่อนโอเคทีมนี้มันเอาเรื่องว่ะมันเอาเรื่องผมต้องได้ใช้ทีม A มาช่วยแบบนี้ตรงชนะได้เลยอัดหน้าป้อมขนาดนี้นะครับดูดิช้างผมนะครับ โอ้โหโคตรสารคำรามนะครับ ตายตายตายลูโดผมดูดิมันยังตึงเลยโอ้โหตีโคตรเร็วครับลูโดนะครับไม่ใช่ลูโบนะเว้ยเปลี่ยนชื่อละเป็นลูโดอย่างเต็มตัวนะครับไม่ใช่ลูโบนะครับโอ้โหโคตรเร็วครับดูดิ โอ้ตึงจัด แต่ว่าปิดไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับแม่งใครถึกจะไว้หน้าป้อมนั้นเฮ้ยมึงตัวอะไรวะ <laughs> มันตัวอะไรวะยืนขัดหน้าป้อมอยู่นั่นเฮ้ยดูดิแม่งขวางโลกชิบหายตัวนี้ โอ้โหอยากรู้จังเลยมึงเป็นใคร โอ้โหเรียบร้อยแตกไปดิ <laughs> โอ้อย่างแบบโคตรถึกเลยตัวอะไรไม่รู้นะขัดตีนผมหนักมาก ไม่เป็นไรเราก็ชนะมันมาได้นะครับ โอเคทีมต่อไปนะครับโอ้ยไอทีมนี้ตัวบินว่ะมันจะเอาตัวบินมาซอยผมหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวว่ามันมีก็ตัวอินดี้เยอะนะไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวตัวบินนะครับตัวบินมันแค่ตัวง่อยนะครับช่วงนี้ตัวบินมันง่อยๆกักงางอยู่แล้วนะครับ ลุยครับผมโอเคทีมนี้มึงใช้ตัวบินเหรอเพื่อนมาดีอันเบโดลูกรัก มาไงครับอันเบโดเจอลูโดไปมาโดใครจะตึงที่สุดโดผมแน่นอนครับลูโด ลูโดมึงยังไงครับผมอีโดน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 เฮ้ยโดนโดนนะตายตายตายเป็นเที่ยวเลยนะครับตายเป็นมะเขือเลยฝั่งตรงข้ามไม่รอดแน่นอนจังวันนี้โอเคมีตัวบินมาปล่อยมันตีไปเลยเนี่ยปล่อยตีฟรีไปเลยน้องใครจะแตกก่อนกันมาดิครับทุกคน มาใครแตกก่อนคนนั้นไม่ใช่ชายแท้ <laughs> บอกว่าผมจะแตกก่อนนะไม่หวังมันจะแตกก่อนนะครับผมแตกก่อนไม่ได้นะผมแบบชายแท้ครับ นี่มันแตกก่อนนะครับโอ้โห น้องแตกเร็วไปนะ <laughs> ดูวีดีโอ้โหขนาดไม่ใช้กันบินนะยังนานแตกขนาดนี้โอ้โหน้องคนแบบไปปรึกษาแพทย์นะน้องนะเฮ้ยคนละเรื่องกันแล้วขอไป โอเคเจอทีมนี้นะครับมาเลยไอ้กินมึงนานแล้วนะที่ไม่ได้เจอเดี๋ยวนี้ขอเอาลูโดของเราไปฟาดหัวปะกินกันดีกว่านะครับจังหวะนี้มาแล้วโอเค ไงครับกินวิ่งมาหลับโซ่ไปเลยนี่ครับทุกคนซาดิสจะจัดนะครับสำหรับลูโดเรานะครับเอาโซ่ฟาดหน้ากินไปเลยนะครับทำให้มันร้องกรีดกราดเลยโอ้จังหวะนี้โอ้โหมันมีดาววินชีนะครับ ไอตัวก๊อปโนหนึ่งเนี่ยยังไงครับลีกเงินนะใครจะที่หนึ่งอะครับ <laughs> ลีกเงิน ลีกเงินใครก็ได้ลีกเงินซ้ำไม่ใช่ลีกเงิน ฮะอะไรนะลีกเงินไม่ใช่ลีกเงินประมาณนี้พูดผิดขออภัย โอเคยังไงครับผมเฮ้ยมันใช้ตัวบินอีกแล้วผมลืมดูไม่กลัวไว้มาซิลหรอมาซิลหรอเดี๋ยวโดนโซฟาดนี่ร้องกรีดการ์ดนะน้องดูโดเอาโซฟาดหน้ามันเรียบร้อยครับผมก็ชนะมาได้อีกหนึ่งทีมนะครับโอ้ ก็ไม่เท่าไหร่ดีว่า เจอได้นะลิงเงินนะใครอยากเจอผมลงลีกมาเลยนะครับนี่ผมขึ้นทอง3ไปเป็นที่ร้อยนะขึ้นเกมไหนวะลืมดู <laughs> เพลินเกินไปนะครับ ตีเพลินนะโอเคทีมนี้โหมันเอาเรื่องอยู่ว่ะใช้5ตัวเหรอคิดว่าแบบ5ตัวแล้วเก่งที่สุดในเกมอย่างนี้เหรอโอ้โหไอพวก meta 5ตัวเนี่ยเดี๋ยวโดน ผมก็ meta 5ตัวเหมือนกันแหละ ผมก็เล่น5ตัวเหมือนกันอ่ะปล่อยแค่ทีมเดียวสู้กันไปดิมา5ตัวใครจะตึงกว่ากันนะครับบางทีผมอาจจะได้แอบปล่อยทีม A มาช่วย <laughs> แต่ดูทรงแล้วอาจจะไม่ได้ปล่อยแล้วเพราะว่าลูโดเราโอ้โหมาดิ มันชื่ออะไรวะเดนจี้เหรอน่าจะเป็นเดนจี้เหรอไอหัวทองนะลืมชื่อมาละ มาดิครับมาดิมาดิ โดนโดนโดนเห็นไหมลูโดผมแบบ top form มาตอนเนี้ย เฮ้ยโคตรตึงว่ะลูโด เฮ้ยรักเลยเนี่ย ฮีโอ้โหเรียบร้อยนะครับชนะไปได้นะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่น PVP ของเรานะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับดูประวัติการแข่งขันของเราดีกว่านะครับนี่โอ้โหตบทุกทีมมาครับ ต่อไปใครอยากเห็นเอ็นขานก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะกบผมยังเลือกเลยนะตั้ง75ตัวตอนนั้นที่เราปั้นไปโอเควันนี้ลูโดก็ top form จัดๆเลยนะนี่ยังตึงเลยนะลังอันตาเฉยๆแหละโอเคเดี๋ยวเจอลัง hyper แต่ตอนนี้อาจจะยังนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้มีเวลาฟาร์มนะใครอยากเห็น engine ก็คอมเมนต์มาได้นะครับกบเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ